ก็ได้เปิดเผยจากเหตุการณ์ฝนตกหนักและตกสะสมตั้งแต่ 9 กันยายนที่ผ่านมาในพื้นที่ภาคเหนือของไทยนะครับทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านประชาชนอย่างรวดเร็ว 2 อำเภอในเชียงรายก็คืออำเภอแม่สายนะครับและอำเภอเชียงของนะครับโดยเฉพาะในตำบลเวียงพังคำและตำบลแม่สายที่มวลน้ำเข้าท่วมตลาดสายลมจอยชุมชนแม่สายชุมชนหัวฝ่าย ชุมชนเหมืองแดงชุมชนไม้ลงขน และชุมชนเกาะทรายนะครับทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนติดค้างอยู่ในที่พักอาศัยไม่สามารถอพยพหรือว่าเคลื่อนย้ายสิ่งของได้ทันครับกองทัพบกนะครับโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกมอบหมายให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 37 ร่วมกับส่วนราชการฝ่ายปกครองกู้ภัยและภาคประชาชนติดตามสถานการณ์นะครับแล้วก็เข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่โดยตั้งแต่เกิดเหตุน้ำท่วมนะครับได้จัดกำลังพลชุดกองร้อยช่วยเหลือประชาชนจากกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 17 และมณฑลทหารบกที่ 37 และยังมีกำลังพลครับจากหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากองกำลังผาเมืองนำยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกเนี่ยพวกรถยนต์บรรทุกสูงนะครับเรือท้องแบนลงพื้นที่เพื่อไปอพยพประชาชนขนย้ายสิ่งของต่างๆก่อนไปยังที่ปลอดภัยนะครับ ขณะที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 37 ก็ได้นำรถครัวสนามกองทัพบกเนี่ยออกไปจัดตั้งเป็นโรงครัวช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับก็ไป จัดอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ทางจังหวัดจัดเตรียมเอาไว้บริเวณเทศบาลตำบลท่าสายอำเภอแม่สายเชียงรายนะครับและช่วยดูแลเสริมปัจจัย 4 ประกอบอาหารให้กับผู้ประสบภัยครับเพราะฉะนั้นประชาชนที่ประสบภัยพิบัตินะครับแล้วก็ยังติดค้างอยู่ในบ้านเรือนเนี่ยก็สามารถติดต่อสายด่วนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ 1784 อันนี้ของปภ.นะครับหรือว่าถ้าเป็นของกองทัพบกของทหารเนี่ยนะฮะศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 3 ครับหมายเลขโทรศัพท์ 055 242 859 นะครับและเบอร์ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 37 โทร 053 711 200 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ส่วนฝ่ายกิจการพลเรือนศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกครับก็ได้สรุปสถานการณ์สาธารณภัยประจำวันที่ 11 กันยายน 67 นะครับจากน้ำท่วมภาคเหนือและภาคกลางปัจจุบันเนี่ยก็มีสถานการณ์ใน 7 จังหวัดที่ยังมีน้ำท่วมอยู่นะครับคือเชียงรายเชียงใหม่ตากสุโขทัยพิษณุโลกอ่างทองอยุธยารวมแล้ว 17 อำเภอ 97 ตำบล 450 หมู่บ้านมีบ้านได้รับผลกระทบเนี่ย 14,328 ครัวเรือนนะครับโดยขึ้นตรงศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกยังคงปฏิบัติงานต่อเนื่องครับโดยในส่วนของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 1 ได้บรรจุกระสอบทรายครับเพื่อเตรียมป้องกันน้ำท่วมในเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ส่วนศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 3 นะครับ ได้จัดกำลังพลและรถยนต์บรรทุกเคลื่อนย้ายประชาชนพร้อมรถครัวสนามเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่อำเภอแม่สายอำเภอเชียงของและอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับทางด้านศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการกองทัพไทยก็ได้จัดกำลังพลพร้อมด้วยเครื่องมือบรรเทาสาธารณภัยเข้าช่วยเหลือพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายด้วยเช่นเดียวกันครับ กองทัพเรือนะครับก็ได้ทำงานร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดเชียงรายและจิตอาสาทุกส่วนเลยนะครับนำเรือผลักดันน้ำปฏิบัติการผลักดันน้ำที่ท่วมและส่งผลกระทบต่อเกษตรกรประชาชนในจังหวัดเชียงรายโดยเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเริ่มนำกำลังพลจิตอาสาไปติดตั้งเรือเจ็ตลำแรกจนให้ครบ10ลำนะครับที่สะพานลำน้ำอิงอยู่ที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ